อ๋อเราข้ามไปเตยลาไม่ได้
นะ
เราข้ามไปเตยลาไม่ได้ อะไรในกล้องวงจรปิดวะ
เวลาไม่ได้หรอก นางเตรียมที่นอนแล้วนอนรอเลย เตรียมนอนให้นางเรียบร้อยแล้ว ได้อยู่ชั่วโมงกว่าๆอยู่หลับตา ได้พักเล่นโทรศัพท์นอนเล่นโทรศัพท์ได้ไม่ต้องนั่ง
พักก่อนแสบตาน่ะ
ถึงแล้ว
แม่กุ้งเป็นยังไงชุดนี้ สีม่วง ชุดใหม่ใช่ไหม
ไม่
เคยใส่ยัง
ชุดเพชร
อะไรเคยใส่ยัง
ชุดใหม่ชุดใหม่ต้องมาทำเจริญปุระ
หรอ
ยังไม่เคยใส่ครับตัวนี้นะอันนี้มานานแล้วชุดนี้ชุดนี้มานานแล้วแต่ว่า
สวยเนาะ
มันยังไม่มีเวลาที่จะต้องใส่คือ
ไม่ได้ใส่เนาะ
รอมาใส่วันนี้มันจะเป็นเซตเป็นเซตอยู่ก็เหมือนชุดเหลืองที่ว่าใส่เป็นเซตวันนี้
สวยมาก
สวยเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ เขาไม่เอาดีกว่ามันเหมือนลิเก
ไม่ชุดม่วงออกมาตอนแรกแบบโอ้โหตะลึงเลยแบบ สุดยอดอีเลย
นั่นแหละ สวยสวยชุดสวยแต่ว่าชุดชุดมานานแล้ว
แล้วชุดเหลืองเป็นยังไงบ้างครับ
ชุดเหลืองก็สวย
สวยมากเลยเนาะ มากอีเลย
แต่ว่าชุดข้างในสีฟ้าเนี่ย
สีป่า
เอาบัตรประชาชนค่ะ เดี๋ยวอ่ะ
จะมีชุดอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมแม่
มีแต่อุบไว้ก่อน
มีเนาะ ไว้ก่อน
ตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดชุดแล้ว
ยี่สิบเจ็ดชุดที่ยังไม่ปล่อยมาหรอ
ไม่ปล่อยมาแล้วยี่สิบเจ็ดชุดยังเหลืออีก
เหลืออีกกี่ชุดใบด้วย
อ่าขอไม่หน่อยสามแล้วขอไม่ฮักวันสาม แต่ว่าบอกไม่ฮักนะไม่ต้อง
ชุดเพชรบอก
มันชุดเพชร
ชุดเพชร
ชุดเพชรกับชุดนักร้องมีมีมาอยู่แต่ว่าอยากบอกว่าพอแล้วนะครับแม่ฮักเอาไว้ฤดูกาลหน้านะครับ ฤดูกาลนี้พอแล้วนะ <laughs> เก็บเอาไว้แล้ว อยากให้อยากอยากให้ตัดอยู่แต่ว่ามันเก็บเอาไว้แล้ว อยากให้ตัดใหม่หลายอยู่แต่ว่าพอแล้วให้ให้ใส่มันครบดีกว่า มันใส่ให้มันครบดีกว่ามันจะได้ดีกว่าแต่สวยสวยสวย
โอเคนะครับแม่กุ้ง
คือบอนอน
โอเคนะครับฝากช่องรักช่องไงไว้น้ำกันแล้วกันนะครับกดติดตาม subscribe นะครับแล้วก็ปิดนะครับมาไหนช่องรักไว้น้ำนะครับ พระเอก
บอกว่าคือที่สมใจเพื่อนละวะนะ แต่ว่าสีสุดประพาน สีชุดไม่ผ่าน
พระเอกต้องใส่สีประมาณไหนมา
ใครอ่ะ
พอเอกน้ำเงินเนาะน่าจะสีขาว
พ่อเอก ใช่
แต่แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมาก
สุดยอดยอดสุดแล้วล่ะ
โอเคขอบคุณแม่กุ้งครับพักผ่อนด้วยนะครับ
ปฏิมาหาโมโนเนี่ย มันยังพักผ่อนไม่ได้ต้องรอ
อ๋อต้องรอ
ต้องรอต้องรอรถวิ่ง
เออ
เวลารถวิ่งคือเวลาพักผ่อน
แมนแมนแมน
ถ้ารถไม่วิ่ง
ต้องไปแห่อีก
ถ้ารถไม่วิ่งเราก็ต้องหยุดอย่างนี้ เพราะว่าตกดึกมาเราก็ต้องมาดูความเรียบร้อยของเด็กๆไม่รู้ว่ามันจะไปอะไรยังไงเราก็ไม่รู้ว่าเนาะ ขนาดอยู่ด้วยกันมันยังขนาดอยู่ด้วยกันมันยังทะเลาะกันนะภาษาไปอยู่ข้างนอกไม่รู้ว่า อาจจะโดนลูกหลงมั่งโน่นนี่นั่นเราก็เข้าใจเด็กไปกัน เปิดหูเปิดตาแต่มันก็มีบ้างอันนี้คือกันไว้ก่อนดีกว่าแก้แก้ทีหลังมันยากครับ
ขอบคุณแม่กุ้งครับ เดี๋ยวไปอัพคลิปก่อนแม่
เกินไปมั้ง เกินไปมั้ง ให้เมีย ให้เมียนั่งเฝ้าแล้วให้ผัวนอนแล้วเออ เกินไปมั้ง เมียนั่งหนาวอยู่ผัวนอนเฉยเลย เลิศมาก ไปผิดทาง ให้เมียนั่งเฝ้าให้ผัวนอนเฉยเออดี พี่สุไง ครับผมอันนี้ก็ อัปเดต จะกินข้าวแล้ว โอเคนะพี่น้อง อาจจะได้แป๊บๆนะครับ เพราะว่าซ้อมไม่มีเวลาจริงๆ เพราะว่า ดูแลเด็กหลายๆอย่าง ก็เลยว่า อาจจะเห็นบ้างบางอันนะกล้องวงจรปิดมีนิดๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสกุลบน Official ด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปหลายๆนะครับขอลูกสาวเพราะว่า วิ่งงานอยากจะแบ่งเวลาอยู่พักผ่อนไม่ได้พักผ่อนนะครับผม ถ้าโหมงานหนักเกินไปมันก็จะ ยังไงไม่รู้อะเราต้องงานหลักไว้ก่อน งานวงไว้ก่อนส่วน YouTube เป็นงานของตัวเองก็ มีโอกาสก็จะถ่ายให้ดูนะครับ